กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ กาญจนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตหารือท่านประธาน เรื่องแรก พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงสะ อำเภอบ้านนาสาร ประสบปัญหาการขาดแคลน น้ำกิน น้ำใช้ และน้ำทางด้านการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งจะประสบปัญหาหนักมาก ดิฉันเคยนำเรื่องนี้เข้าหารือในสภาเมื่อสมัยประชุมสภาครั้งที่แล้วมาหลายครั้ง ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีที่รับผิดชอบมาแล้วหลายหน แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ดิฉันจึงอยากฝากท่านประธานค่ะ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการดังนี้หนึ่ง จัดสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านสวนกล้วยพร้อมระบบชลประทานเพื่อกระจายน้ำส่งไปยังทุกหมู่บ้านของตำบลบ้านซ่อง สอง จัดสร้างแก้มลิงบ้านคลองเสียวพร้อมระบบชลประทานเพื่อกระจายน้ำส่งไปยังทุกหมู่บ้านของตำบลเวียงสะ สาม จัดสร้างระบบส่งน้ำจากแก้มลิงเขานิพันธ์เพื่อกระจายน้ำส่งไปยังทุกหมู่บ้านของตำบลเขานิพันธ์ สี่ จัดสร้างฝายกักเก็บน้ำพร้อมระบบชลประทานในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลทุ่งหลวงเพื่อกระจายน้ำส่งไปยังทุกหมู่บ้านของตำบลทุ่งหลวง ห้า จัดสร้างฝายเพิ่มพูนทรัพย์พร้อมระบบชลประทานเพื่อสนับสนุนเงาะแปลงใหญ่และกระจายน้ำส่งไปยังทุกหมู่บ้านของตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ หก จัดสร้างฝายกักเก็บน้ำพร้อมระบบชลประทานบริเวณคลองฉวางเทศบาลเมืองนาสารเพื่อทดแทนฝายเก่าที่ชำรุดอยู่ เจ็ด จัดสร้างสถานีสูบน้ำด้วยระบบไฟฟ้าในพื้นที่ตำบลท่าชีเพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำตาปีส่งไปยังทุกตำบลในอำเภอบ้านนาสาร แปด จัดสร้างฝายคลองขมพร้อมขุดลอกแหล่งน้ำในพื้นที่คลองปาบเพื่อทดแทนฝายเก่าที่ชำรุดอยู่เรื่องสุดท้ายค่ะท่านประธานเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในอำเภอเคียนซา ปัจจุบันยังไม่มีน้ำประปาที่ใช้ที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอพี่น้องประชาชนจำนวนมากขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ถึงขั้นต้องซื้อน้ำใช้เพื่อยังชีพดิฉันจึงอยากฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อจัดสรรงบประมาณไปยังการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อขยายเขตการประปาส่วนภูมิภาคไปยังอำเภอบ้านนาสารขออภัยค่ะไปยังอำเภอเคียนซาหรือจะสร้างระบบกรองน้ำขนาดใหญ่เพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำตาปีผ่านเข้าระบบกรองและกระจายน้ำส่งไปยังทุกตำบลของอำเภอเคียนซาซึ่งจริงๆแล้วค่ะท่านประธานในพื้นที่แห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำตาปีแต่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้น้ำแล้วก็ที่สำคัญค่ะท่านประธานดิฉันเคยสอบถามไปยังการประปาส่วนภูมิภาคแต่ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีงบประมาณดิฉันจึงอยากฝากท่านประธานค่ะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ด้วยเพราะขณะนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากกราบขอบพระคุณค่ะ